สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะที่ฉันจะมาแนะนำไม้ประดับชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่ากล้วยบัวชมพู หรือว่าที่บางคนเขาเรียกว่ากล้วยบัวสวรรค์ หรือว่ากล้วยบัวแดงก็ได้นะคะ ถ้าดอกเป็นสีแดง อยู่ด้านหลังของดิฉันเองนี่ค่ะ นี่คือดอกของกล้วยบัวชมพูนะคะ หรือว่าเรียกว่ากล้วยบัวสวรรค์ก็ได้ค่ะ เขาจะเป็นเหมือนปลีกล้วยนะคะ แต่ว่าเขาจะชี้ขึ้นฟ้านะคะ และนี่ค่ะ ด้านล่างของเขานะคะ จะมีลูกกล้วยด้วยค่ะ ลูกกล้วยนี้ก็จะโตนะคะ จะคล้ายๆกับกล้วยไข่นะคะ และนี่คือลำต้นนะคะ ของกล้วยบัวชมพูหรือว่ากล้วยบัวสวรรค์ สวยนะคะ ปลูกไว้เป็นไม้ดอกไม้ประดับในบ้านได้ กล้วยบัวชมพูหรือว่ากล้วยบัวสวรรค์ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งว่ากล้วยบัวแดงนี้ปลูกไม่ยากนะคะ ก็คล้ายๆกับการปลูกกล้วยทั่วไปค่ะ ใช้หน่อนะคะในการปลูก แล้วก็ไม่นานเลยนะคะ เขาก็จะออกดอก ยิ่งช่วงหน้าฝนอย่างนี้ จะออกดอกให้ชมนะคะ เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็สวยงามเลยค่ะที่ดิฉันปลูกด้านหลังนี้จะเป็นที่บนดอยนะคะ ไม่ใช่ที่ริมน้ำนะคะ ก็ยังปลูกขึ้นเลยค่ะ นี่นะคะจะให้ดูดินค่ะ ที่ปลูกกล้วยบัวสวรรค์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกอยู่ในที่ที่ชุ่มน้ำนะคะ ดอกของเขาก็จะใหญ่กว่านี้ค่ะ น่าจะสมบูรณ์ตามดินนะคะ แต่อันนี้ก็ออกดอกให้ชมนะคะ สวยงามค่ะค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงตรงที่นี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ